พอพูดไปครั้งแรกแล้วมันก็คืนคำพูดเป็นนายเราไงมันก็กลับคืนไม่ได้ไง น้าแพนคนเดิม อันนี้เป็นนี่น้าแพนคนเดิมเป็นเสียงของน้องแพงจริงๆเป็นเสียงของน้องจริงๆนะเสียงน้องเป็นแบบนี้จริงๆ เสียงขึ้นนาสิกอ่ะขอบคุณค่ะแม่นกจ้า อ้าวจริงเหรอ น้องนิกกี้เบียร์ช้าง เห็นไหมล่ะคือมันโอ้ยพี่รันว่านะ ขอบคุณค่ะน้องแขก น้องพลอยเพชรสายเราฟังอุ๋งอิงเท่านั้น ค่ะแต่ก็ให้กำลังใจเด็กๆคนอื่นให้พัฒนาต่อค่ะถูกต้องค่ะน้องพลอยเพชรใส คนไม่มียี่ห้อผมเข้าไปดูในช่องฝั่งโน้นเขาบอก ก็นั่นไง นั่นน่ะนั่นแหละ พี่รันน่ะ FC นี่แหละ นั่นแหละนั่นแหละเขาก็พูดแบบนี้แหละในคลิปแต่ละคลิปในคลิปแต่ละคลิปเขาก็พูดแบบนี้แหละ เขาก็พูดนี่แหละเนี่ย ราชินีพันล้าน ราชินีหมอลำพันล้าน แล้วก็คือ นางฟ้า คือนั่นแหละคือคำสรรเสริญเยินยอมันก็เป็นคำดีนะพี่รันมันก็คำดีนะพี่รันถ้าจะให้ดีก็คือว่า มันจะต้องมีการบอกพัฒนา พัฒนาไปเรื่อยๆสู้พัฒนาไปเรื่อยๆตามฝันของเราให้เจอสู้ๆ เงินทองก็เก็บเล็กผสมน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ขยันอดทนขยันอดทนเหมือนพี่อุ๋งอิงทำงานสู้ๆอดทนขยันอย่าหยุดอย่าหยุดคือมันมีอะไรที่ดีแนะนำดีเยอะแยะ แต่พี่รันไม่เห็นเขาดีอ่ะไม่เห็นเขาแนะนำอ่ะคือเขาโอยอ่ะโอยอย่างเดียวอ่ะ โอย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 อย่างเดียวเอาแบบนี้ก็แล้วกัน โอ้ยคนเดินทางไม่ได้หรอก ยังไงก็ไม่ได้นะคืออย่ามาว่าพี่รันใจแคบหรืออย่ามาว่าพี่รันว่ามันนี่เลยนะคือว่ามันไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้จริงๆ อันนี้พี่รันไม่อ่านแต่นั่นแหละก็คงจะเห็นกันแล้วแหละคือมันไม่ได้จริงๆ เรา FC อุ๋งอิงช่วยกันดูดีกว่าครับว่าอุ๋งอิงมีข้อผิดพลาดตรงไหน ว่าอุ๋งอิงมีข้อผิดพลาดตรงไหนที่ต้องปรับบอส ที่ต้องปรับ บอกสอนลูกเราดีกว่าลูกคนอื่นก็ให้เขาบอกสอนกันเอาเราอย่าไปสนใจดีกว่าครับถูกต้องครับน้องธราพงศ์ ขอบคุณค่ะลูกด้าว ไหนยังอยู่อีกเหรอ ยังอยู่อีกเหรอวิรัตเนี่ยยังอยู่อีกเหรอน้องวิรัตยังอยู่อีกเหรอ น้องวิรัตออกไปก่อนเถอะนะช่องพี่รันเนี่ยมันช่องสายยืนหนึ่งถ้าคุณอยากจะจอบอยากจอบเบิงก็จอบเบิง อย่ามาสร้างประเด็นในช่องพี่รันเลย นะช่องพี่รันนะจ๊ะในสายยืนหนึ่งอุ้งอิงและอุ้งอิงแล้วก็เป็นอย่าลืมนะทุกคนเนี่ยอันนี้แคปทุกให้พันท่านเนี่ย1,100 คนที่เขาพิมพ์กันอยู่เนี่ยเวลาบอสโจขึ้นไลฟ์กลุ่มนี่แหละกลุ่มพลังเงียบสายยืนหนึ่งกลุ่มพลังบวกนี่แหละเข้าไปช่องพ่อโจ เข้าไปช่องพ่อโจเข้าไปช่องในกลุ่มพลังเงียบเนี่ย จะคอมเมนต์อะไรให้สิทธิ์คนอื่นด้วยขนาดช่อง YouTube ในวงหลายช่องเลยเริ่มคิดได้หันหลังกลับมาถ่ายอีลาเหมือนเดิมเพราะพลังเงียบมองอยู่ มันก็จริงนะ มัน ลูกสาวเราใครอยู่แล้วลูกสาวมันได้แผ่บุญแผ่บารมีจริงๆได้มาลาย กลุ่มพลังเงียบเขาไม่ได้ให้แค่ลูกสาวเราเขาเผื่อแผ่ไปถึงคนที่คิดดีทำดีกับลูกสาวเราด้วย เขาคิดดีกับทำดีลูกสาวทุกคนได้ยอดไลค์ยอดวิวมาถ่ายลูกสาวเราคนทุกคนได้ยอดไลค์ยอดวิวทุกคนได้มาลัยจากลูกสาวเราทุกจากกลุ่มพลังเงียบอะสายยืนหนึ่งอะ ขอบคุณมากค่ะน้องดุกดิกสวัสดีครับ พี่ตูลูน้องกันและกัน ช่องมักลูกสาวคนเดียวเสียงก็ดีอยู่คนเดียวนี่แหละค่อยมักคนเดียวพี่สมจิตก็ถูกต้องอะนะ ขนาดเพลง cover บอสยังดองไว้เลยอย่าเอามาติด คนเหนือชอบอุ๋งอิง คือเนี่ย FC กลุ่มนี้จริงๆมันจะไปสร้างความกดดันให้บอสจริงๆแล้วก็ไปสร้างความกดดันให้น้องฮักแพงจริงๆนะพี่รันไม่รู้เป็น FC ที่รักน้องฮักแพงจริงหรือเปล่าพี่รันไม่รู้ไง แต่ของเราเนี่ยมันยืนหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็น FC ลูกสาวเราแล้วเป็น FC ยืนหนึ่งน้องโจอ่ะ แม่นกขอบคุณค่ะแม่นก น้องนรินทร์ขอบคุณมากจ้ะ พี่สุริยศักดิ์น้อง TOM คนดันถอนเงินมาเป็นแสน บอกเงินเข้าบ้านฮักน้องใหม่ คนดันถอนเงินมาเป็นแสนบอกเงินเข้าบ้านฮักน้องใหม่ อย่าทำแบบนี้เลยพี่รันว่านะ อย่ามาแข่งขันหรืออย่ามาทำแบบนี้เลยของลูกสาวเราเนี่ยมันเป็นเงินพลังรวมพลังน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่ FC กลุ่มพลังเงียบ แล้วก็ช่องน้องฟ้าใสก็เป็นกลุ่มพลังเป็นสายต่างประเทศที่เข้าไปแล้วก็เขาก็ให้เขาก็รวมกันคนละ20-30คนละ100เต็มที่ ไม่มีหรอกค่ะจะโอนมาเป็นแสนๆแล้วก็เอามาให้น่ะถ้ามีมันก็ดีพี่รันว่านะเด็กมันจะได้ลืมตาอ้าปากได้ วันนี้แอนนาปล่อยเพลงแล้วไปฟัง เพิ่มไปฟังเพิ่นนำแน่ดันพี่สาว น้องอุ๋งอิ๋งอีกคนน้องจี ตอนนี้พี่จินตลาก็ติดหนึ่งมาแรงอยู่แล้วล่ะสวัสดีครับพี่รันน้องดุ๊กดิ๊กขอบคุณมากจ้าแม่รันด้าวมานานขอโทษที่ค่ะลูกด้าว แม่รันก็มัวแต่ ชี้แจงพูดไปให้ฟังอ่ะพี่รันรู้ว่ามีคนเขาจอบเขาเบิ่งอยู่ มีคนจอบมีคนเบิ่งอยู่นะมีคนเบิ่งคนจอบดูอยู่ดันให้ถึง1,000 sub เลยค่ะดันให้ถึง1,000ไลค์เลยนะก็ตอนนี้คนดูอยู่ 1,200หน้าจอเนี่ย ไลค์อยู่แค่600น้องเย็นโจ้ยจอบจอมซิ่งอ่ะน้องพี่โสภาบอสขอรู้เลยไม่กล้าปล่อยเพลงถูก cover นั่นไงใช่ไหมล่ะตอนนั้น ก็ตอนนั้นพี่แล้วว่าคนเรามันสามารถ การลงทุนอะไรก็แล้วแต่มันสามารถลงทุนผิดได้นะพี่รันว่านะ แต่ว่านั่นแหละเด็กทุกคนก็มาพัฒนาเด็กทุกคนก็จะเอามาพัฒนาในวงสาวน้อยนั่นแหละแต่บังเอิญพัฒนาเกินไง พัฒนาเกินขอบเขตไม่ได้เป็น step step เหมือนลูกสาวอะ ถูกต้องค่ะน้อง DNA ก็เพราะเรารักองค์กรหนึ่งพากันติแล้วหาหนทางแก้ไขเพื่อให้เดินต่อไปได้ยาวๆ อันนี้ถูกต้องมากเลยน้อง DNA ยืนหนึ่งเนี่ย ก็เพราะเรารักองค์กรเราพากันคิดหาหนทางแก้ไขเพื่อให้องค์กรเดินได้ยาวๆวันที่2อย่าลืมนะครับช่วยกันไปดันเพลงบอสน้องท่านแน่นอนค่ะพี่รันก็ลงชุมชนแล้วอ่ะลงชุมชนแล้วทุกคนก็บอกว่าพร้อมดันพร้อมดันกลุ่มพลังเงียบขอบคุณค่ะหมวดจุ๋มบางพลี รักสนุกขอบคุณมากจ้ะ ไม่มีนะช่องพี่รันมันไม่ด้อยค่านะแอดพรใช่ไหมแอดพรช่องพี่รันนะจ๊ะไม่มีการด้อยค่าเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีการด้อยค่าแต่คุณต้องรับการติชม3คำนี้ให้ได้ก่อนFC ฝั่งน้องใหม่อ่ะ ก็คุณตั้งคือมันอย่าลืมนะ FC มันไม่ได้รวมตัวกันเป็นก้อนตอนนี้ FC ลูกสาวเรามันรวมตัวกันพลังรวมตัวพลังเงียบเนี่ยมันรวมตัวกันอยู่แล้วแต่ FC ใหม่ที่เข้ามาเขาไม่มารวมพลังกับ FC ของเราไม่มารวมพลังกับเราไง มันก็ต้องมี FC ที่แบ่งฝ่ายแบ่งพวกไม่ใช่แบ่งพวกไม่เอาด้วย แบ่งฝ่ายเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าแม้รัฐบาลยังมีฝ่ายค้าน